สวัสดีครับผมอยู่กับผมนายตั้งใจครับ กับบรรยากาศแรงๆครับพี่น้อง เมื่อนี้ ผ้าร้านผ้าเมียครับ มาหาเลาะไต่แมงกินูนครับ จีนูนจีนูนกำลังพากันมาครับเดี๋ยวพา ตัวบกเขยาเว้ย เดี๋ยวพามายางเบิ่งครับ เดี๋ยวอิงนี่ สองตัวนี่ครับ เห็นบ่ นี่อู้สามตัว กำลังขึ้น อึ๊บ มันกีนูนแดงครับพี่น้อง ตัวใหญ่ครับ แต่ว่าเมื่อนี้มัน เป็นลุ่มๆครับมื่อนี้ ยิงอ่ะ อุ้ยนี่คนว่ามาเอานี่ นี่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 
เขามาเอาเป็นประจำเลย
ยิงอ่ะ นะ ใส่ใส่ยักษ์ตู้เลยตัวประจำเจ้า มึงดู
อยู่เถอะทำไม
กระเทืองกันแย่เอาที่
อุ้ยคนไม่เอาไปเรียน
โอ้ย
เอามามันคือบ่มี
มันล่มแล้วมันเบิดเลยที เด้นี่นี่นี่ นี่อย่างเบิ้งเนี่ยนั่นเห็นหมดนะ เออนั่นแหละ เฮ้ยใช้ละต้น
ตัวนี้ดู
ฮะ
ที่ตัว เจ๊ลง
ใส่นี่เด้นี่ นี่จับเอาเลย
กับทางกันกับอะไร
ครับ
หาสองคนไปเล็กเดียว
ยังหวัน ต้นนี้มั่งที่ว่ามันหลายๆโมแมนเว้ย
บอต้นห่าง
อันนี้นี่นั่งนี่ นี่
เออคอยกับโคตรเนาะ
นี่แหย่มันตรงๆเลยก็เคาะขึ้นเคาะแหย่ครับมดแดง
ความเป็นมือคน
เดี๋ยวเขาเลาะกันครับเมื่อคืนนี่ก็มาครับพี่น้องแต่ว่า มันล่มขึ้นมานี่แล้วนี่เขาว่ามันสีหนาวนะครับมันล่มมันก็เริ่มโมมี
เอาเหรอ
พอเมื่อคืนนี่แถวนี้ก็เต็มเลยครับ
นี่เหรอ
เห็นว่ามันเริ่มล่มแล้ว เดี๋ยวเบิ่งต้นนี่ นี่ดิครับต้นนี้ยิงยิงนี่ยิง นี่ นั่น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 
เห็นละเห็นละ
เห็นบ่ เนี่ยเบิ่งดีๆส่องเบิ่งผุนเทิงๆผุนต้นตัวใหญ่นะเห็นบ่
เดี๋ยว
เห็นบ่
แดดมันบดี
แม่นแบตมันบ่ดีส่องไฟ
บอมันเจ็บหัวอีกเลย กลัวสีสองเนี่ย
มื้อนี้มันมันแบบเป็นลมๆครับเพราะว่า อากาศมันเปลี่ยนครับเอาอยู่แต่ว่ามันจังได๋บุค่ำมาแล้วมันลมครับแมงมันก็บ่ค่อยขึ้น แล้วก็ฝนมัน เซาตกนำแล้วครับ ไปย่างไปเรื่อยๆเงี่ยงเบิ่งดีๆนำ ปวดข้อแล้วพี่น้อง <laughs> ปวดข้อครับ ปวดข้อยังวะติ แงนหลายครับสองมือมานี่แงน สองสามมือมานี่แงนครับ
ต้นได้ลงต้นที่เฮามาเห็นมันดู
พอผมมา ข้างหน้าเลย นี่ก็จะเป็นบริเวณริมสวนครับเพราะ ไต่ไปน้ำ นี่ครับต้นติ้วแน่ แต่ต้นโมกแน่ แต่ส่วนหลายมัน มันจะอยู่ต้นโมกนะครับโมกป่า แล้วก็พวกเครือ <coughs> จะก็เอิ่นเครือยังครับ <coughs> เครือนี่เครือนี่นี่ก็หลายหลายมื้อนี้ก็คือบ่เห็นวะ มื้อนี้บ่ เด้นั่งนี่
หามันแพงจะสิซื้อ เออหามันแพงจะสิเก็บ
บ่พอรู้แล้ว
ว่าคนอยากขอยเก็บอยู่นะที่ไหนไม่รู้
มันสารภาพเจ้าของเลย มื้อนี้มันล่มไหมบ่ใบไม้ตีงครับมันล่ม มันล่มมันบ่ค่อย
เอาไปจะสิเห็นบ่
มันบ่ค่อยขึ้น เบิ่งครับ
ปวดข้อเลย
เริ่มล่มแล้วครับพี่น้อง ลมมาแล้ว ลมมาแล้วโอ้ยหมวกไฟหน่อยนี่ หมวกขาดหมวกขาด
หมาใครเหรอ
ครับพี่น้อง ลมเริ่มมาแล้วครับ นี่ สมกับว่าอากาศมันจะเปลี่ยนครับมันสิหนาวอุณหภูมิสิลดลงหาถึง สามถึงห้าองศา แต่ก็ ที่นู่นก็มีห่างๆครับเนี่ย มีห่างๆบ่บ่บ่หนาคือถุงมือ แต่ผมก็มา จับลายมือนะครับสงสัย สิเบิดไปนำแล้วมั้งครับ แต่ว่ามื้อนี้นะล่มเห็นบ่ครับ ล่มผมบ่ค่อยมีครับที่นู่น นี่นี่นี่นั่งนี่
ลูกเห็นก็จำตามันแต่บ่แม่น
นี่นี่เห็นอยู่บ่ฮะ
เด้นี่นี่นี่
เออ
คิดแม่มันดิ
หันเอาไปตัวนั้นนะ อยู่ที่ใบอ่ะ
แม่มัน
นี่นี่นี่มันจับอยู่นี่นี่ ล่มแห้งละ ได้พอสามตัวอยู่อะ แย่จังได๋วะแย่บ่ได้
มันเฮีย
เบิ่ง เวลาแย่น่ะแย่แนวนี่ ให้มันตรงขวดนี่ นี่
โบอันนี้นี่มันอันนึงหัวใจ
เอา
มัน มันเป็นเพดานขึ้นไปอะ
พี่ด้านเนี่ยให้แง่ง่าย เมื่อวานนี่ต้นนี่แบบร้ายเลยครับเมื่อวาน แต่ว่ามื้อนี้บ่มี
ต้องใช้อีสานเปิดได้ด้วยนะ
เอา
ได้ยินเสียงอะไรหรอ
บ่ เดี๋ยวนี่ตัวนึงนี่ เอาเอาไป
ฝ่ายเหลี่ยม
ฝ่ายใส่เหลือมเลย นี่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 ครับพี่น้อง ครับเอ้ย นี่เอาแม่แม่ เยอะบินมาจับตาหามันเขาในแหวนเลย ใช่เลยเอาแม่ อันนี้หัวเขานะ โหนี่ข้างในนี่ก็มี นะครับ
มันจะพันไปจริง
เอ้า ยอดดีเลย โอ้ย
จะพันไปจริงได้
ห้อยมันบ่เห็นเนาะ
แง่ให้ดิ
ยัง ไปเนี่ยเอาที่ละ
มันแง่อะ
มันบ่ยากดอก นี่ครับพี่น้องกำลังได้ซ้ำนี้ละ ลมมาแล้วใส่
เอาเด้ค่ะ ค่ะ รอไฟหน่อยๆค่ะ
ใส่ นี่แง่หมุนเข้าไปโลดนี่ มันก็ลงตัวนะ
เอาหนีเด้ในคอยแง่ต้นหนึ่ง
ใส่เลย
ตกลงผืนเลยนี่
ก็เอาใส่ให้มันตรงๆเอาถือเอา
ขี้
เวลาแง่ก็ให้มันตรงๆ
ขี้มันขี้ใส่มือ
กระป๋อง ว่าถือไว้เฮิงที่เฮงขี้ใส่ร้ายแล้ว หุ่นวายน้ำล้านเนี่ยพี่น้องสอน ปิดเทอมครับก็ สอนวิธี ดำรงชีวิตแบบอีสานเฮาล่ะครับพี่น้องป้าไม้ห้าแง่แม่งขี้นูนแน่แง่ไข่มดแดงแน่ครับ เป็นของเรียนทางธรรมชาติ ฝึกทักษะการใช้ชีวิตครับใหญ่ไปเขาจังสิได้เอา ตัวรอดเขาจังสิได้หูจักว่า
อย่างไร
อิหยังกินได้อิหยังกินบ่ได้ครับ ถือไฟแล้วตกลงไว้ขนาดเลยเว้ย มื้อนี้รู้สึกว่า สิบ่ค่อยหลายปานใด
เอา การมึงต่าง
มือนี่ มันล่มครับพี่น้อง มันก็เลยบ่ค่อยออก พอหมู่บ้านนี้หมู่บ้านเมื่อก่อนนี่นี่นี่พี่น้องนี่นี่เห็นบ่ครับมันกินใบเต่านี่ นี่เป็นใบเต่าครับบ่เป็นใบติวด้วยครับ เป็นใบเต่า
หาเบิ่งเรื่องป่าต้นนาทาง
หมู่บ้านเนี่ยผมก็มาครับกับพ่อใด ประมาณถวยแต่มือนี้รู้สึกว่ามันสิ
ต้นทางนะเขาสวนค่ะ
เอา มือนี้รู้สึกว่ามันเป็นบางๆครับพี่น้อง เป็นบางๆ เพราะว่ามันล่ม ของโตและแห่งมันใหม่มันยาวแห่งสนุกแง่ มันลงก็แต่มันลงในกระป๋องอ่ะเดี๋ยวมันก็ลงเองมัน แต่มันลงในกระป๋องนะ
มันอยู่ในมือหอยเลย
ใช่เลย
ในมือนี่แล้วลูก ไม่กี่ลูกหน่อยมันลงมาตก
ใช้ลงมาเบิ่งดูได้ไล่วันไหนเลย
ไหนเวลา
นี่ ได้บัวไล่ครับพี่น้องนี่ โอเคครับพี่น้องครับ ไอ้ สำหรับมื้อนี้ผมกะเดี๋ยวไปขอแม่แง่แมงจีนูนกันครับพี่น้องพาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศ ตอน ค่ำๆประมาณหกโมงทุ่มหนึ่งนี่แหละครับ แต่ว่าตอนนี้มันเหลือมมีลมละแมงจีนูนก็บ่ค่อยออกแล้วครับ
ลูกหัวลูก
สำหรับมื้อนี้ผมนายตั้งใจจะลาไปก่อนครับกับ ไอ้
ยัง
น้องยิ่งกะคุณครูครับสำหรับมื้อนี้ผมนายตั้งใจลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
วิ่งเลย
อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้นำด้วยนะครับเด้อ